แล้วไอตัวประหลาดตัวนี้ยิงสกัดกั้นก็ยังดีก็สวัสดีนะครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับ Z ซฟแจ็คลีแอคชั่นนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูเกี่ยวกับหนังเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นหนังที่มีความคล้ายคลึงกับเรื่องราวของ SCP Foundation นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทีเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากไปกว่านั้นก็คือเขาได้ทําการแบบใส่คําบรรยายไทยประมาณความเข้าใจประมาณ70% 60-70%นะครับ6 0สิถึึ่งก็ถือว่าพอรู้เรื่องราวบ้างนะครับซึ่งปกติถ้ามันมีถ้ามันเป็นแบบภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษผมก็จะต้องแปลเองนะแปลแล้วก็มาพูดให้ทุกคนฟังนะครับ ซึ่งอาจจะแปลผิดแปลถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ในการรู้เรื่องก็ประมาณ60-70นะก็ถือว่าสูงพอสมควรมันจะเป็นยังไงแล้วสนุกแบบไหนเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นขนาดไหนกันก็ไปเริ่มดูกันได้เลยดีกว่าครับทุกคน มายิงโอเ e อเ t ชั n นอาร์ c ติกเซอร์เคลขั้วโลกขั้วโลกเหนือศูนย์มัญชาการ98เจ้าหน้าที่เหรอวะเนะี่ย เคร่งปั่นไฟทำงานเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับทางการทหารซึ่งบาดเจ็บมากดื่มน้ำเสร็จ ไฟดับแล้วนะครับตอนนี้ We have been safe in steam tube so far, sir. What if we move near to the acid baths? We could hide there. It doesn't have the necessary fingerprints for access here. We'll die if we stay here, probably. Freeze death the steam power. knows about the steam tube, he knows everything. โอ้หเลือดเลือดสาดเลยอ่ะมันน่าจะโหดมากเลยนะเนี่ยไอตัวปะหลาเนี่ยน่าจะเดือดมากอืม ไล่เฟิบ่บ้านีนนนนนนเ่เหมือนไปนั่งวิจัยเลยอะ่ะโดนมาขับให้ใช้อาวุธสอนสอนการใช้อาวุธ เหมือนจะเจองานหนักตัวประหลาดที่โหดร้ายมาก 60, 60นัด แล้วก็แบ่งอาวุธกันแล้วนะครับตรงไหมวะกสานร้อนหรอวนะน่ะโอ้โหโเฮีย ตัวอะไรวะทำให้จิตจิตหลอนนะ่ยมันคือแสงแสงอะไรวะ lineups oh, cut them all up and he made that big one out of them then they cut open that rock and i saw that light Barkley, i saw it and i knew right away i knew it i i, I felt it i felt it right away and i cut my eyes out when oh. i saw that light I <laughs> but i was too late <laughs> เป็นโโรูโบเลยมันจำเป็นนะนะเออต้องออกไปได้ละ จออะไรไม่เนี่ยเหมือนจะรอดกันแค่สองคนนะครับ100ร้อย,เ,ออยมออเมตร เอาละครับใส่หน้ากากแล้วนะครับหน้ากากก ai, ันอะไรสักอย่างเหมือนไอตัวนี้มันจะเป็นเชื้อโรคนะต้องใส่หน้ากากกันเลยทีเดียว อ๋อฝ่าฝ่าหิมะไปด้วยแต่ให้เดาอ่ะยังไงมันก็ต้องเป็นเชื้อโลกอะไรสักอย่างคล้ายๆหนังเรื่องเดอะติงอะ่ะคิดว่านะแหมแปลได้พอมากลุกลุกขึ้นกับท่าน จะได้ไหมวะเข้าไปดิอันนี้คือเอาฟ้าหรือเปล่าเอาฟ้าเออาฟาตรงเสื้อของไอคนผู้ชาย SEC น่าจะเป็น C e c u r d t y หรือเปล่าทุกคนคิดว่าไงส่วนการจัดการ โอ้ยมือแม่งเป็นป้องเลยกี่มือวนะน่ะเชี่ยคนรู้ว่ะเฮ้ยผู้หญิงต้องยิงยิงแบบต้องยิงสกัดกั้นเหรอรีมันมาแล้ว ตัวบักใหญ่เลยอ่ะทุกคนโอ้ยชิบตัวอะไรวะนะ่ะทำไมผมนึกถึง SCP ห1หนึ่งะโอ้โหก็สูญหมดแล้วอ่ะหกสิบนัดหมดแล้ว หกสิบนั้นหมดเรียบร้อยแล้วโอ้โหมันมาไวมากหกหนึ่งศูนย์เหมือนมากอะจะรอดไหมวะไปห้องครัวไปห้องครัวเหรอ ผู้ชายน่าจะไม่ไหวแล้วนนเนี่ยอเขาเสียสล่านนะครับเขาเสียสละโอ้โห Slow it down Synthetics must be used as mighty labor. Protocol 7 statute 9, but you know how much true synthetics cost the overhead involved. Synthetics. It costs more than orphans. You purchased you from the Strategic. Uh, could they bought you when you were two weeks old. Huh? you a fucking human, Barkley. that bar could you put it on you just know, to, to fool the ocean inspectors a couple of to you with with your job. Your job is to crawl down the shaft, deep down into the asteroids your, your, your job is to die if you walk into a bucket of poison เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นมนุษย์คนเดียวนะครับที่เหลือก็คือพวกมนุษย์สังเคราะห์เหรอต่ัิ้วเพื่อสแกนเหรอวะ เริ่มใกล้เข้ามาแล้วเฮ้ยตรงตัดแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยโหไม่น่ารอดไอ้ผู้ชายไม่น่ารอด นิวเลยอะเนี่ยมันมาแล้วไอตัวประหลาตตัวนี้ยิงสกัดกั้นก็ยังดีเฮียลูกกระตาเป็นร้อยเลยหนีไปหนีไป ตายแล้วอ่ะผู้ชายตายแล้ว<น>เพื่อให้ผู้หญิงรอดอะ่ะเร็วสิวะมันเริ่มใกลเข้ามาแล้วเน่ยขนลุกเลย คนลุกเลย เอามาแล้วนะครับ มันจะเห็นไหมวะลูกกามันเยอะด้วยเชีย่ยมันเห็นแน่นอนแหละลูกกาโคตรเยอะขนาดนั้นอะ เฮ้ยอ้าอะไรอ่ะซากศพเหรอมนมนุษย์สังเคราะห์เหรอวะนะ่ะ มันตามมามันตามมาเร็วเร็วดีเฮ้ยมันแบบจองล้างจองขวานมากเลยปืนพกกระบอกเดียวเองจะทำอะไรได้วะเนี่ยใส่แตกไปดิเฮ้ย มันตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เชีย่ยตายตายไหมนะี่ยผมนี่ขนลุกเลยมองแบบเราแวงไปหมดเลยเนะี่ยผมแบบเราแวงมากเลย <c oughs> <c oughs> คือแบบมองไปรอบๆเลยเนะี่ยตอนนี้ <c oughs> ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เหมือนเหมือนในเรื่อง The War of the World นะตอนเด็กๆอ่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่าเฮ้ยยังขยับได้อยู่เลยอือเอาที่อีกรอบไหมฟาดอีกรอบไหม สแกนเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวว่า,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 ามันจะฟื้นนะดิมันจะฟื้นหรือเปล่านั่นน่ะนั่นน่ะขยับูเลยเชี่ยคนลุกว่าเร็วเร็วดิ มันมาแล้วมันมาแล้วรอดนะครับรอดรอด จบแล้วนะครับคือผมจะสรุปคร่าวๆว่าในเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสถาบันวิจัยหรืออะไรสักอย่างที่เป็นเหมือนการคุณเหมืองนะครับขั้วโลกเหนือนนะอาร์กติกนอร์อาร์กติกนะอะไรสักอย่างนี่แหละครับซึ่งเป็นสถาบันวิจัยในหิมะอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันผิดพลาดน,นะทําให เกิดตัวประหลาดเกิดขึ้นนะอย่างที่บอกในคลิปเนี่ยเป็นมนุษย์สังเคราะห์แล้วก็คือนางเอกเนี่ยตอนแรกอ่ะอาจจะถูกอาจจะถูกนําตัวไปทําการทดลองก็ได้แต่ด้วยความที่ว่าเกิดความชิบหายไปหมดเลยนางเอกเลยอาจจะไม่ได้โดนทดลองแล้วเป็นมนุษย์คนเดียวด้วยคือเท่าที่ผมคิดนะไอ้ทั้งหมดเนี่ย อาจจะเป็นมนุษย์สังเคาะก็ได้แต่ว่า t k i l l ตี้เนี่ยไอ้ผู้ชายเนี่ยก็เป็นคนปกตินี่แหละแต่แบบเป็นพวกยามรักษาการอะไรแบบเนี้ยเออเท่าที่ผมคิดนะแต่ดูจากตัวประหลาดเนี่ยมันมีมือมีอะไรมากมายผสมรวมกันไปนหมดเลยซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นการรวมทางชีวเคมีเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์แน่นอนร่างกายแบบที่ทําขึ้นมาแน่นอนครับแล้วมันเกิดการกลายพันธุค์คล้ายๆ scp 6 1 0นนั่นเองซึ่งใครยังไม่ดูเนี่ย ผมจะแปะแปะเพลย์ลิสต์ไว้ให้ดูนะครับก็นี่คือข้อสรุปคร่าวๆข,ข,ข,ของแซบแจ๊กนะครับที่ในฐานะที่ทําเรื่องราวตัวประหลาดลึกรับหรือว่า S.C.P มานานเอาตรงก็มีอยู่หลายคลิปนะที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ดูกันยอดวิวก็น้อยหน่อยคือตั้งใจทําทุกคลิปนะยังไงก็ขอฝาก S.C.P ด้วยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็เกิดอาการแบบขี้เกียจนิดหน่อยในการทําคลิปวาดรูปเล่าเรื่อง S.C.P นะซึ่งผมกับทีมงานเนี่ยก็ ต้องการกำลังใจอย่างมากเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับคลิป SCP ทั้งหมดเลยหรือว่าคลิปรีแอคชั่นก็ฝากด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้แซบแจ็คเซียขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย